พี่น้องครับเอาละเรามาดูพระวจนะคำของพระเจ้ากันในปีนี้เนี่ยเราให้ธีมของคริสตจักรของเราว่าเราจะเป็นปีแห่งการเก็บเกี่ยวนะครับปีแห่งการเก็บเกี่ยว ซึ่งพระวจนะคำของพระเจ้าเนี่ย นะครับได้ หนุนใจเราว่าพระเจ้าต้องการที่จะเห็นการเก็บเกี่ยวหรือว่ามีฤดูกาลหนึ่งของชนชาติอิสราเอลแล้วก็เป็นฤดูกาลของคนทั้งโลกนี้ ฤดูกาลแห่งการเก็บเกี่ยวนั้นพี่น้องคิดถึงมันมีความสุข คิดถึงมันมีความอบอุ่นคิดถึงมันมี ความสำเร็จอยู่ในนั้นนะครับแล้วชีวิตของเราเนี่ยในหนึ่งปีเนี่ยเราจะทำกิจกรรมกิจการใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรชาวสวนไม่ว่าจะเป็นชาวไร่ชาวนาพี่น้องมันจะเวียนมาถึงวันหนึ่งเขาเรียกว่าวันที่ได้มีการเก็บเกี่ยว ฉะนั้นชีวิตคริสเตียนของเราเราก็อยากจะเห็นพระพรในชีวิตของเราทั้งหลายเราจะได้เก็บเกี่ยวในสิ่งที่เราลงทุนลงแรงนะครับไม่ว่าจะเป็นในการดำเนินชีวิตไม่ว่าจะเป็นการทำอาชีพการงานหรือว่าการร่วมสามัคคีธรรมในการผูกพันตัวกับองค์พระผู้เป็นเจ้าเราก็อยากจะเห็นได้เก็บเกี่ยวชีวิตที่มีความสุขชีวิตที่ได้รับพระพรวันนี้พี่น้องครับเราอยากจะพูดถึงหัวข้อที่ว่าเก็บเกี่ยวชีวิตที่มีความสุข ในครอบครัว และ สำคัญอย่างยิ่งในตอนที่ว่าเราถูกกำหนดมาเราถูกสร้างมาเพื่อครอบครัวของพระเจ้า เราถูกสร้างมาเราถูกกำหนดมาเพื่อครอบครัวของพระเจ้าและในครอบครัวนี้พี่น้องครับ เชื่อแน่ว่าพระองค์จะได้เตรียมพระพรเตรียมความชื่นชมยินดีเตรียมสันติสุขไว้ในครอบครัวของพระเจ้า พี่น้องบอกคนข้างๆสิครับว่าคุณถูกสร้างมาเพื่อครอบครัว ทุกคนมีครอบครัว นะครับไม่ว่าจะเป็นครอบครัวในโลกนี้มีคุณพ่อคุณแม่มีปู่ย่าตายายมีญาติพี่น้อง และพี่น้องในสังคมอีกสังคมหนึ่งในฝ่ายจิตวิญญาณและฝ่ายจิตใจของเราเราก็มีครอบครัวใหญ่ที่เรียกว่าคริสตจักรของพระเจ้า เราเป็นครอบครัวเดียวกัน พี่น้องครับ จากพระวจนะคำของพระเจ้าที่ยกมาในวันนี้จากพระคัมภีร์โรมบทที่8ข้อที่15โรมบทที่8ข้อที่15บอกว่า เพราะว่าพระวิญญาณที่พระเจ้าประทานมานั้น จะไม่ทรงให้ท่านเป็นทาส ซึ่งทำให้ ตกในความกลัวอีก แต่พระวิญญาณจะทรงให้ท่านมีฐานะเป็นบุตรของพระเจ้า โดยพระวิญญาณนั้นเราจึงร้องเรียกพระเจ้าว่าอับบา คือพ่อให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงเรียกเราให้เราอยู่ในครอบครัวของพระเจ้า พระเจ้าค่ะเราทั้งหลายมีครอบครัวในชีวิตฝ่ายโลกนี้ ซึ่งเป็นกำลังเป็นเรี่ยวแรงเสริมสร้างเราให้เติบโตขึ้นมา ขอบคุณพระองค์พระบิดาเจ้าค่ะในส่วนที่ครอบครัวในโลกนี้นั้นเติมเต็มให้เราไม่ได้นั้น พระเจ้าทรงจัดเตรียมครอบครัวคือคริสตจักรของพระเจ้า ไว้ให้กับเราทั้งหลายเพื่อสิ่งที่เรายังขาดอยู่นั้นจะเต็มสมบูรณ์ในชีวิตของเราทั้งหลายที่ทำให้เรานั้นมีสันติสุขมีความชื่นชมยินดีมีกำลังเราขอบคุณพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดนำเราทั้งในครอบครัวฝ่ายโลกนี้และในครอบครัวฝ่ายจิตวิญญาณนั้น ที่จะเป็นพระพรแก่กันและกันอย่างมากมายเราขอน้อมรับด้วยใจขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับเราอยากจะให้ท่าน มีความสุขอยากให้ท่านได้รับสันติสุขที่แท้จริงในชีวิตของเรา เมื่อเราคิดถึงสถานที่ที่จะทำให้เรามีความสุขหรือความอบอุ่น ไม่ว่าเราจะเหน็ดเหนื่อยจากภารกิจการงานใดๆก็ตาม ไม่ว่าเราจะถูกผลกระทบจากมนุษย์หรือจาก หน้าที่การงานใดๆก็ตามพี่น้องการเหน็ดเหนื่อยของเรานั้น เราจะคิดถึงบ้าน เราจะคิดถึงครอบครัว ที่จะทำให้เรานั้นมีความรู้สึกว่าเราได้พัก ได้พบกับคนที่ เจตนาดีกับเราที่สุดรักเราหวังดีหรือสัตย์ซื่อกับเรามากที่สุดนั่นก็คือ ครอบครัว แต่ว่าจากวันเวลาที่ผ่านไปนั้น ข้อมูลทางสังคมสะท้อนให้เห็นสิ่งที่ผิดปกติบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในครอบครัวที่เราคิดว่าปลอดภัยที่สุดอบอุ่นที่สุดและเป็นที่ที่เราจะได้พักผ่อนนั้น กลับกลายเป็นว่าบางครั้งนั้น ไม่ได้เป็นอย่างนั้น มีคนในครอบครัวที่อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา แต่ว่าไม่น่าเชื่อพี่น้องครับ นั่งทานข้าวด้วยกันคุยกันดูเหมือนไม่มีสิ่งบอกเหตุผิดปกติใดๆแต่เวลาผ่านไปไม่กี่นาทีไม่กี่ชั่วโมง มีคนหนึ่ง กลับขึ้นไปในห้องแล้วฆ่าตัวตาย เราได้ข่าว ภรรยาฆ่าตัวตายโดยสามีไม่รู้สาเหตุเราได้ข่าวลูกฆ่าตัวตายโดยครอบครัวก็อยู่ด้วยกันแต่ไม่รู้ มันเกิดขึ้นได้อย่างไรมันเป็นไปได้อย่างไร แสดงว่ามันยังมีช่องว่าง ยังมีอะไรแทรกอยู่ตรงกลางนั้นที่แม้กระทั่งคนในครอบครัวยังเข้าไม่ถึง ยังไม่รู้ ยังไม่เข้าใจ ฉะนั้นพี่น้องครับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นบทเรียนต่างๆที่เกิดขึ้นข่าวคราวต่างๆที่เกิดขึ้นมันสะท้อนให้เรา รู้ว่า มนุษย์ด้วยกันก็ไม่สามารถเติมเต็มสิ่งที่ขาดอยู่นั้น ให้กับเราได้ ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่มันสามารถแยกและทำให้เรานั้นอยู่ใกล้กันก็จริงแต่ตัวแต่ว่าข้างในนั้นเหมือนกับอยู่ห่างไกลเหมือนกับไม่มีตัวตนเหมือนกับไม่มีใครอยู่ใกล้เลย พี่น้องเป็นเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นมาแล้วในทุกวันนี้และบางท่านในที่นี้อาจจะมีความรู้สึกอย่างนั้นก็ได้ในบางช่วงเวลาของชีวิต พี่น้องครับ ข่าวดีก็คือว่า องค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์ลงมาและองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นจากพระวจนะคำของพระเจ้าที่เราได้อ่านไป เพราะว่าพระวิญญาณที่พระเจ้าประทานมานั้นจะไม่ทรงให้ท่านเป็นทาสเป็นอื่นอีกต่อไปที่ท่านจะตกอยู่ในความกลัวอยู่ในความหวาดผวาอยู่ในความว้าเหวหรืออยู่ในความสิ้นหวังใดๆแต่พระวิญญาณจะทรงให้ท่านมีฐานะเป็นบุตร และโดยพระวิญญาณนั้นเราจึงร้องเรียกพระเจ้าว่าอับบาพ่อ พี่น้องครับ เราอาจจะไม่ได้รับความอบอุ่นจากพ่อที่เป็นมนุษย์ เราอาจจะถูกพัดพรากด้วยความตายหรือการห่างไกลกันจากพ่อที่เป็นมนุษย์ แต่องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าสถิตอยู่กับท่านและพระเจ้า ทรง ให้พระองค์เองนั้น สามารถที่จะ ให้ความรักให้ความอบอุ่นให้ความหวังใจให้ความห่วงใยกับท่าน ยิ่งกว่าพ่อที่เป็นมนุษย์กับท่านได้ เอเมนไหมครับ ข้าพเจ้าก็เป็นคนหนึ่งที่กำพร้าพ่อ แต่ว่าอายุ มากแล้ว แต่ข้าพเจ้าก็ไม่รู้สึกว่า มันขาดจนไม่มีอะไรที่จะมาต่อได้ ถึงแม้ว่าเราจะขาดในความเป็นมนุษย์แต่เมื่อเราได้สัมผัสประสบการณ์กับความรักของพระเจ้าความห่วงใยของพระเจ้าและการทรงสถิตทรงนำของพระเจ้า ทำให้ข้าพเจ้าได้รู้สึกว่าเติมเต็มในสิ่งที่ขาดอยู่นั้น จากครอบครัว ฝ่ายจิตวิญญาณ คือคริสตจักรของพระเจ้าหรือชุมชนของพระเจ้า พี่น้อง มีคนก็กล่าวไว้ดังนี้ว่าการมีบ้านที่อาศัยหลังใหญ่โต ก็ไม่ได้การันตีว่าเราจะมีครอบครัวที่มีความสุขได้ อันนั้น เป็น สิ่งที่มนุษย์ประสบเจอพบมา วันนี้พี่น้องครับจากที่เราได้ศึกษาได้เรียนรู้พระวจนะคำของพระเจ้า เรารู้ว่า เราถูกสร้างมา เรารู้ว่าเราถูกกำหนดมา เราเข้าใจ ในความรู้สึกนี้ว่าเรา ไม่ได้กำหนดตัวเราเองแต่เราถูกกำหนดเราถูกสร้างมาและเราขอบคุณยิ่งไปกว่านั้น เราถูกสร้างมาเพื่อชุมชนเพื่อครอบครัวของพระเจ้าคือคริสตจักรเอเมนไหมครับพี่น้อง เราถูกกำหนดไว้อย่างนี้ เราถูกสร้างมาเพื่อ ที่จะ เป็นพระพรแก่กันและกันเพื่อครอบครัวนี้ มีคำแนะนำมากมาย เกี่ยวกับลักษณะ ความรู้สึกอารมณ์บุคลิก ของคนที่ วันนี้ รู้สึกว่าเจอปัญหา การที่เราจะสัมพันธ์กับมนุษย์ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเพื่อนไม่ว่าจะเป็นครอบครัวที่ว่ามา จนกระทั่งกลายเป็นบาดแผลจนกระทั่งกลายเป็นความกลัวจนกระทั่งกลายเป็นความไม่ไว้วางใจ จนมาหล่อหลอมชีวิตของคนแต่ละคนแต่ละคน เป็นบุคลิก ของคนที่เก็บตัวไม่อยากสุงสิงกับใครไม่อยากสัมพันธ์กับใคร หรือเราเรียกว่าเป็นคน introvert นั้น พี่น้องมันสร้างปัญหา มันทำให้คนกลายเป็นคนที่ เป็นโรคซึมเศร้า นี่คือคำตอบ ชุมชนของพระเจ้าครอบครัวของพระเจ้า คนของพระเจ้าที่ถูกเรียกมาให้อยู่ในชุมชนอยู่ในครอบครัวของพระเจ้าเพื่อพระองค์จะใช้เราให้เป็นเครื่องมือของพระเจ้าที่จะสำแดงความรักออกไปความรักของคุณพ่อคุณแม่ออกไปกับให้กับคนที่ขาดความรักนี้ความรักของพี่สาวน้องสาวพี่ชายน้องชายส่งต่อไปให้กับคนทั้งหลายที่ยังขาดสิ่งนี้หรือมีประสบการณ์ที่เลวร้ายในโลกนี้จากความสัมพันธ์ต่างๆเหล่านี้ให้คนกลับได้รับความรักความอบอุ่นอีกครั้งหนึ่งผ่าน เราทั้งหลายที่เป็นลูกของพระเจ้าเอเมนไหมครับ ฉะนั้น เมื่อเราเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า เราได้รับความรักนี้จากองค์พระผู้เป็นเจ้า และเราได้รับกำลังนี้ ความสดใหม่นี้ พี่น้อง เราจึงกลายเป็นคนที่ อยากจะ แบ่งปันอยากจะเป็นพรอยากจะเอื้อเฟื้ออยากจะเผื่อแผ่ด้วยความจริงใจกับคนอื่นๆเอเมนไหมครับ วันนี้พี่น้องสังคมขาดมากๆและเรานี่แหละจะเป็นบุคคลสำคัญที่พระเจ้าจะใช้การ ให้เป็นพระพรแก่คนอื่น เราจะไม่เห็นแก่ตัว ในพระคัมภีร์เอเฟซัสบทที่2ข้อที่19บอกว่าเหตุฉะนั้น ท่านจึงไม่ใช่คนต่างด้าวต่างแดนอีกต่อไป พูดง่ายๆในภาษาที่เข้าใจของเราว่าเหตุฉะนั้นพี่น้องเมื่อเรารู้จักพระเจ้าเมื่อเรามาอยู่ในครอบครัวของพระเจ้า เมื่อเราผูกพันกันและกันในคริสตจักรของพระเจ้า เราไม่ใช่จึงไม่ใช่เป็นอื่นอีกต่อไป เอเมนไหมครับ พี่น้องมองหน้าญาติสนิทของท่านสิครับที่อยู่ข้างๆท่าน รับเขาเป็นญาติไหมครับ รับเขาเป็นพี่เป็นน้องไหมครับ รับเขาเป็นคนรักในครอบครัวไหมครับรับเขาเป็นคนหนึ่งในครอบครัวไหมครับพระเจ้ากำลังจะใช้ท่าน พระเจ้าจะใช้คริสตจักรพระเจ้าจะใช้คนของพระเจ้า เหตุฉะนั้นท่านจึงไม่ใช่ต่างด้าวต่างแดนท่านจึงไม่ใช่คนอื่นอีกต่อไปแต่ว่าเป็นพลเมืองเดียวกันกับธรรมิกชนและเป็นครอบครัวเดียวกันครอบครัวของพระเจ้า พี่น้องชีวิตนี้ที่เราเกิดมาเพื่อครอบครัวของพระเจ้าเราจะถวายตัวของเราให้พระเจ้าใช้เป็นพรแก่กันและกันดังคนในครอบครัวดังญาติสนิทดังพี่น้องด้วยกัน ถ้า ท่าน ให้พระเจ้าใช้ตามวัตถุประสงค์ของท่านพี่น้องครับสังคมนี้จะเต็มไปด้วยความสุข สังคมที่จะไม่ขาดสังคมนี้คนที่เป็น introvert คนที่เก็บตัว จะลดน้อยลง และทำให้คนนั้นจะเป็นพรแก่กันและกัน ดูตัวอย่างขององค์พระเยซูคริสต์ในฮีบรูบทที่3ข้อที่6บอกว่า แต่พระคริสต์นั้นทรงซื่อสัตย์ในฐานะพระบุตร ที่ทรงอำนาจเหนือชุมชนอันเป็นครอบครัวของพระเจ้า และเราทั้งหลายเป็นครอบครัวนั่นแหละ หากเราจะยึดความกล้าหาญและความภูมิใจในความหวังนั้นไว้ พี่น้องครับองค์พระเยซูคริสต์ พระองค์สัตย์ซื่อ ในฐานะพระบุตรของพระเจ้า ทรงมีอำนาจเหนือชุมชนอันเป็นครอบครัวของพระเจ้า พระองค์สัตย์ซื่อ และเราทั้งหลายล่ะ สัตย์ซื่อไหมที่จะสำแดงความรักของพระเจ้า ไปสู่พี่น้องของเราดังคนในครอบครัว แต่พระคัมภีร์บอกว่าท่านทั้งหลายก็เป็นครอบครัวนั่นแหละหากว่า อะไรครับเราจะยึดความกล้าหาญ พี่น้อง อย่าไปรำคาญ อย่าไปปล่อยเขาไป ให้เรายึดด้วยความกล้าหาญและความภาคภูมิใจในความหวังนั้น ว่านี่แหละคือบุคคลที่พระเจ้าจะใช้เราให้เติมเต็มให้กับเขาให้แบ่งปันให้กับเขา อย่าปล่อย พี่น้องลองจับมือคนข้างๆสิครับ จับมือกันหน่อยสิครับ หันหน้าแล้วก็มองตากันดีครับ แล้วก็บอกอย่าปล่อยมือฉันนะ ไม่ใช่เห็นฉันลำบากแล้วถีบส่งนะ ไม่ใช่เห็นฉันงอแงแล้วก็ไม่เอาละนะ อย่าปล่อยฉันนะ หากท่านยึดเอเมนไหมครับจับไว้ยึดไว้ถือไว้ผูกพันกันไว้ พระเจ้าต้องการครอบครัวและพระองค์ก็สร้าง พี่น้องทุกท่านให้เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว พี่น้องพระเจ้าเป็นพระเจ้าองค์เดียวแต่มีสามพระภาคพระองค์เรียกพระบิดาพระองค์เรียกพระบุตร สะท้อนภาพของพระลักษณะของพระเจ้าพระเจ้าต้องการความผูกพันแบบครอบครัว และท่านก็เป็นส่วนหนึ่ง ในครอบครัวของพระเจ้า เอเฟซัสบทที่1ข้อที่5บอกว่าพระองค์ทรงกำหนดเราไว้ล่วงหน้าด้วยความรัก ให้เป็นบุตร ของพระองค์ โดยทางพระเยซูคริสต์ตามความชอบพระทัยและพระประสงค์ของพระองค์ พี่น้องครับการที่เราได้ชื่อว่าเป็นบุตรการที่เราได้ชื่อว่าเป็นคนในครอบครัวเดียวกันของพระเจ้า ไม่ได้มาด้วยความบังเอิญ ไม่ได้ได้มาด้วยไปเจอใครก็ไม่รู้ที่ลำบากแล้วก็โอเคเป็นลูกฉันนะ แต่พระองค์ทรงตั้งพระทัย เอเมนไหมครับ ให้เป็นบุตรของพระองค์โดยทางพระเยซูคริสต์ตามความชอบพระทัยตามพระประสงค์ของพระองค์พระองค์ตั้งใจไว้พระองค์กำหนดไว้พระองค์มีพระประสงค์ ไม่ใช่เป็นความผิดพลาด ไม่ได้คุมกำเนิดจึงเกิดลูกออกมาไม่ใช่ พระองค์ถึงแม้ มนุษย์ จะมีความผิดพลาดแต่ที่เราเกิดมา ไม่ใช่ความผิดพลาด พระเจ้ากำหนดไว้แล้วพี่น้องภูมิใจไหมครับพี่น้องสบายใจไหมครับพี่น้องไม่ใช่ลูกกำพร้าพี่น้องไม่ใช่คนต่างด้าวต่างแดนพี่น้องไม่ใช่คนที่ไม่มีใคร เรามีญาติ เราเป็นพี่น้องกัน เราเป็นคนที่ มีเพื่อนมีญาติ ในสังคมคือคริสตจักรของพระเจ้า ขอให้เราถวายตัว พระองค์มีพระประสงค์พระองค์ตั้งพระทัยกำหนดเราไว้ล่วงหน้า พี่น้องครับ พระองค์กำหนดเราไว้แล้ว พระองค์กำหนดคริสตจักรนี้ไว้แล้วตั้งแต่ ข้าพเจ้ายังไม่เกิด พระองค์กำหนดท่านไว้แล้ว แต่หลายครั้งเราก็เอาความรู้สึกของเราเป็นใหญ่ แล้วเราก็ เลือกที่จะทำตามใจแต่ไม่ได้เลือกที่จะทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าว่าพระเจ้าทรง กำหนดท่านไว้สำหรับครอบครัวของพระเจ้านี่คือจุดประสงค์ของการดำเนินชีวิตอย่างหนึ่งของคริสเตียน ในโรมบทที่8ข้อ16จึงบอกว่าพระวิญญาณนั้นเป็นพยานร่วมกับจิตใจหรือจิตวิญญาณของเราว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าพี่น้องวันนี้ข้างในส่วนลึกของเรานั้น พระวิญญาณบริสุทธิ์ ความรู้สึก ที่เราสัมผัส มันเป็นพยานได้ไหมครับว่า เราอบอุ่นเรามีความหวังใจ เราไม่ได้โดดเดี่ยวเราไม่ได้เดียวดาย ว่าเรามี พ่อ ที่รักเรา ยิ่งกว่ามนุษย์ คนใดคนหนึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นพ่อก็ตาม แต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้เขียนพระคัมภีร์โรมได้สัมผัสถึงสิ่งนี้แล้วบอกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นพยานร่วมกับจิตวิญญาณของข้าพเจ้าว่า ฉันมีพ่อที่ยิ่งใหญ่ คือองค์พระผู้เป็นเจ้าชีวิตฉัน มีผู้ที่มีอำนาจสูงสุดเหนือผีมารซาตานอำนาจมืดสิ่งชั่วร้าย นั่นคือองค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้ามั่นใจข้าพเจ้าสัมผัสได้ ถึง ความเป็นบิดาของพระเจ้าถึงความนอบน้อมของเราที่มีต่อพระองค์ในฐานะลูกเอเมนไหมครับ ครอบครัวฝ่ายวิญญาณของเรานั้นสำคัญยิ่ง ในข้อความนี้อาจจะสะดุ้งนิดหนึ่ง ครอบครัวฝ่ายวิญญาณของคุณนั้นสำคัญยิ่งกว่าครอบครัวฝ่ายร่างกายเสียอีก พอฟังตรงนี้เราสะดุ้งมัน จะด้อยค่าครอบครัวฝ่ายร่างกายเหรอไม่ใช่ แต่ความหมายก็คือว่าเพราะว่า ครอบครัวฝ่ายวิญญาณเนี่ยพี่น้อง วิญญาณจิตเราผูกพันกันจนกระทั่งนิจนิรันดร์ในสวรรค์ มันจึงผูกพันกันตั้งแต่โลกนี้ จนผูกพันกันไปถึงอาณาจักรของพระเจ้าแล้วเป็นครอบครัวใหญ่ที่มีพระเจ้าพระบิดาเป็น พ่อเป็นบิดา รวมมนุษย์ทุกชนชาตินั้นเป็นครอบครัวเดียวกัน นั้นครอบครัวฝ่ายวิญญาณจะดำรงอยู่ตลอดไปครอบครัวฝ่ายโลกนี้มันก็อยู่แค่ช่วงเวลาหนึ่งของโลกนี้เท่านั้น ความสำคัญก็คือว่า เราจะผูกพันกันตลอดไป พี่น้องมี ประโยชน์ในการที่จะอยู่ในครอบครัวของพระเจ้าเยอะแยะมากมายเลย ผมจะพูดเร็วๆแล้วเราเอามาให้พี่น้องได้ฟังกันไม่รู้อาทิตย์หน้าออนไลน์กันถ้าพี่น้องที่ไม่ได้อยู่ตอน นมัสการเทศนา การอยู่ในครอบครัวของพระเจ้านั้นเนี่ยหนึ่งเราได้รับมรดกทั้งในโลกนี้และชีวิตนิรันดร์ที่จะมาถึงด้วยชีวิตในโลกนี้นั้นเป็นชีวิตช่วงสั้นๆพี่น้องครับไม่เกิน120ปี <laughs> ช่วงสั้นๆไม่เกิน120ปี แต่ว่าชีวิตนิรันดร์นั้นมันยาวไม่มีที่สิ้นสุด นั้นทั้งในโลกนี้ช่วงสั้นๆนี้พี่น้องเราก็จะไม่ขาดสิ่งดีที่เราเรียกว่ามรดก และชีวิตนิรันดร์ในสวรรคสถานนั้น อันยาวนานไม่มีที่สิ้นสุดนั้นเราก็จะได้รับ เรื่องมรดกฝ่ายวิญญาณด้วย ขอบคุณพระเจ้า ในพระบิดา1เปโตรบทที่1ข้อที่3บอกว่าสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาแห่งพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราโดยพระเมตตาล้นเหลือของพระองค์ทรงโปรดให้เราบังเกิดใหม่เข้าในความหวังที่ยั่งยืนโดยการคืนพระชนของพระเยซูคริสต์นี่คือจุดเริ่มต้นของเรา ในการที่เราได้เข้ามาสู่ครอบครัว นิจนิรันดร์คือครอบครัวฝ่ายวิญญาณ และต่อมา ในข้อที่4 1เปโตรบทที่1บอกว่าและเข้าในมรดกซึ่งไม่เสื่อมสลายและไร้มลทินและไม่ร่วงโรย ซึ่งได้เก็บรักษาไว้ในสวรรค์เพื่อท่าน ขอบคุณพระเจ้า พี่น้องครับ ในโลกนี้พ่อแม่ อาจจะไม่ได้ทิ้งอะไรไว้ให้เป็นมรดกกับเรา แต่ องค์พระเจ้าพระบิดาองค์นี้ได้เตรียมมรดกในโลกนี้ให้กับเราด้วยเอเมนไหมครับ พี่น้องบอกคนข้างๆถามคนข้างๆสิครับรู้ตัวไหมว่าคุณมีมรดก รู้ตัวไหมว่าคุณมีมรดกไม่ใช่เงินในบัญชีไม่ใช่ที่นาไม่ใช่อะไรทั้งแต่มันยิ่งใหญ่กว่านั้นแต่มันดีเลิศกว่านั้นพี่น้องพระเจ้าเตรียมมรดกไว้ในโลกนี้ที่พระคัมภีร์เรียกว่าไม่เสื่อมสลายพี่น้อง ผมก็มีมรดกแต่วันนี้มันเป็นขี้ผงไปแล้ว เราก็มีมรดกบางทีก็ขายกินไปแล้ว บางทีก็หมดไปแล้ว ได้มาใหม่ๆดีใจรู้สึกว่าอู้ฟู่แต่ผ่านไปไม่กี่เดือนปรากฏว่ามันไม่เหลือแล้ว นี่คือมรดก ก็เป็นสิ่งดีที่ครอบครัวเรามีให้ แต่ถ้าไม่มีล่ะ พี่น้องการมารู้จักพระเจ้านั้นในพระวจนะคำของพระเจ้าตอนนี้บอกว่าเข้ามาสู่หรือได้รับมรดกที่ไม่เสื่อมสลายมันไม่เสื่อมสลายมรดกนี้จะ ไร้มลทินมันจะสะอาดมันจะหมดจด มรดกนี้จะไม่ร่วงโรยจะไม่เหี่ยวเฉามรดกนี้เก็บรักษาไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วจะมีอะไรบ้างจะเป็นยังไงบ้างพี่น้องอาทิตย์หน้าอย่าลืมจะร้องรำทำเองที่ไหนก็เปิด นมัสการและฟังต่อนะครับวันนี้จบแล้ว อาเมน จะมอบเวลาให้กับ น้องเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวเสร็จจากกิจกรรมนี้พี่น้องอย่ารีบไปไหนนะครับเราไป อธิษฐานสำหรับรถใหม่ด้วยแล้วหลังจากนั้นเราก็จะ รดน้ำขอพรผู้อาวุโสของเรา